มีเรืออยู่ลำนึงเป็นฝีพายชาวบ้านลูกหลานเยาวชนวัดสว่างอารมณ์บ้านเรือมาพายเรือปีที่แล้วแข่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับถ้ายังไงท่านรองช่วยหาวิธีการปตทสผให้สักคนในท่านรองไม่รู้จะพึ่งใครนะครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ พี่น้องตบมือท่านรองยังยศน้อย อยู่เยอะ นครไทยคือบางยาง มีป่ายางอันอุดมสมบูรณ์ปัจจุบันยังเหลือป่ายางที่นครชุมและต้นยางใหญ่ที่สุดในนครไทยอยู่ที่โรงเรียนบ้านพร้าวขนาด7 คนโอบนั่นคือหลักฐานที่เป็นตัวตนที่ยืนยันกับนักประวัติศาสตร์ได้ประการที่สองนครไทยมีป้ายและมีน้ำมันยางเป็นสินค้าพื้นเมืองมาแต่อดีต แม่น้ำแควน้อยไหลผ่านนครไทย185 กิโลเมตร ความแปรผันของแม่น้ำแควน้อยยังให้เกิดความอุดมสมบูรณ์หรือความขาดแคลนของประชากรในลุ่มน้ำน่านตั้งแต่บริเวณปากโคกจนถึงจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ก่อนบรรจบกับแม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาดังนั้นเราฉันของพ่อขุนบางบางเท่าและลูกหลานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ พ่อขุนบางบางเท่าพระมเหสีคือพระนางเสือง มีพระราชโอรสสองพระองค์ เป็นมหาราชหนึ่งพระองค์คือพ่อขุนรามคำแหง สมเด็จพระนเรศวร พระนเรศวรชาวพิษณุโลกภูมิใจครับ แล้วราชวงศ์จักรี ก็นับเรื่องจากราชวงศ์พระร่วงเจ้าสืบมาตั้งแต่ขุนพิเรนทรเทพซึ่งได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นผู้สถาปนา วัดนางพญาคู่กับวัดราชบูรณะจนเกิดกำเนิดเป็นสกุลพระพิมพ์นางพญาเป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่ชาวพิษณุโลกภูมิใจในพุทธศิลป์อันเป็นศิลปะวัตถุบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้กรุณาเปิดกรวยดอกไม้วางพานพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของทั้งสอง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระเจ้า นายพฤกษ์ เกียรพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ขอพระราชทานกราบบังคมทูลถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามเรือยาวประเพณีสงกรานต์สรงน้ำพระมหาธาตุพระพุทธชินราชพิษณุโลกประจำประเพณีอันดีงาม ในวิถีชีวิตของชาวพิษณุโลกที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำแม่น้ำน่านพระนามโปรดเกล้าพระราชทานนามว่า เจริญขึ้นในเขตพื้นที่นับเป็นมีความสุขและดำรงเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของความเป็นประเทศไทยและคนไทย ตราบจนทั่วเข้าทุกวันนี้ เนื่องในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเจริญพระชนม
เดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดการแข่งขัน สืบเนื่องเลยนะครับก็ขออนุญาตเรียนขั้นตอน ให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบท่านประธานก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธชินราชจำลองหน้าตัก 29 นิ้วซึ่งท่านเจ้าคุณธรรมเสนานุวัฒน์ มีเมตตาให้เชิญมาเป็นประธานเบื้องบนจะเป็น พระวิหารพระพุทธชินราชจำลองท่านจะเห็นว่ามีรูปพระนารายณ์ทรงครุฑอยู่นะครับนั่นคือคำตอบที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ทรงเปลี่ยนชื่อจากเมืองสองแควเป็นเมืองพิษณุโลกให้คำตอบไว้องค์พญาดำรงได้ให้ความหมายว่าพิษณุโลกก็คือเมืองที่มีความยิ่งใหญ่ประดุจเมืองของพระนารายณ์เสร็จแล้วท่านประธานจะถวาย พวงมาลัยพระกรที่พระบรมรูปพ่อขุนศรีอินทราทิตย์องค์นี้นะครับไปตั้งที่ หนองปู่เมื่อวันและองค์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้ลงประทับในร่างของท่านพระมหาธนศักดิ์เลขานุการวัดใหญ่ปริญญาธรรม8ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตต่อหน้าพี่น้องประชาชนพลังมวลชนเป็นการกล่าวรายงานจากท่านนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กล่าวเปิดแล้วก็จุดพลุลูกหนูเปิดการแข่งขันครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
แข่งขัน เรือยาวประเพณีสงกรานต์ สรงน้ำพระมหาธาตุพระพุทธชินราชพิษณุโลกนา ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้เป็นยิ่งนัก การจัดงานประเพณีในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1.
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระทุ่มและอำเภอเมืองพิษณุโลก 2. เรือยาวเล็กทั่วไป30ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน7ลำ จาก5จังหวัดได้แก่ ทีมเรือจากจังหวัดน่าน จังหวัดพิจิตร จังหวัดราชบุรี จังหวัดเรือยาวจิ๋ว12ฝีพาย ซึ่งเป็นเรือยาวที่มีต้นกำเนิด ในลำน้ำ ได้รับการนิยมแพร่หลายไปทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน16โลก 4. เรือยาวพื้นบ้านพิษณุโลก
ท่านกำนันสวนเรียนเชิญท่านประธานจุดเครื่องไหว้แม่ยานางเรือนางขุนเส้นไหว้แม่ยานางแล้วก็ผูกผ้าแพรครับ ครับเรียนเชิญท่านประธานนั่งที่เก้าอี้รับรองเดี๋ยวฟังคุณยายคำทองครับม่วงแก่นปากนครไทยอายุ91 ปีครับ กว่าจะได้มานี่ได้รับความกรุณาจากท่านประธานสภาวัฒนธรรมนครกาศยานนท์ไปช่วยประหลอกวันแรกที่ไปบอกคุณยายบอก8 โมงเช้าจะมาทันไหม แต่ในที่สุดคุณแม่ก็มาทันครับนี่แหละครับ คนนี้บันทึกเทปเอาไว้ยันกับนักประวัติศาสตร์คำว่าเฒ่าใช้กับผู้ชายที่ยังหนุ่มยังแน่น และเฒ่าในภาษาอีสาน ใช้แทนคำว่าคุณ ขออนุญาตอย่างท่านรองยงยศภาษาอีสานเรียกว่าเช่ายศ คุณยศคุณยงยศนี้นะครับคนนครไทยไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปสังคมจะคนนครไทยขอให้พี่น้องปรบมือให้กำลังใจชาวนครไทยครับ เดี๋ยวคุณยายร้องเพลงเรือเนาะ
ค่ะห้องเพลงเหลือค่ะผลเว้าเป็นหลาวอย่างนี้ค่ะต้องเว้าอย่างนี้เนาะค่ะ นี่ให้เว้าเป็นไทยเว้าบ่เป็น ภาษานครไทยเลยค่ะ บ่ได้ห้องเป็นไทยได้แล้ว ห้องเลยเนาะ สมัยแข่งเหลียตะกอนค่ะ ยาวยาวแม่สาวสวย อย่าดูพี่นักละพี่จะอยากคิ้วให้ ที่ว่าหยอกเล่นอยากคิ้วไม่เป็นหรอกอะไร โยนโยนแม่คนสวย อย่าดูพี่นัก พี่จะอยากคิ้วให้พี่ว่าหยอกเล่นยักคิ้วไม่เป็นหรอกอะไร ยาวยาว ผู้เลียหลังมาคอยท่าสันด้วยแกงเป็ดแกงไก่ฉันจะให้กินจากถ้วย ยาวโยนพ่อคนสวยเอ้ยพ่อเลียหลังมาคอยท่าฉันด้วยแกงเป็ดแกงไก่ฉันจะให้กินจากถ้วย อย่าแพ้เขาหนาแม่กาเว่าเว้ยอย่าแพ้เขาหนาอีแม่กาเว่าเอ้ย สีแดงงามแน่เข้าไปเลยสีแดงงามแน่เข้าไปเลยแม่กาเว้าเว้ยอยู่ในดงกาป่า กาลงมาอยู่ในดงกาป่าอย่าพูดกันอยากแม่กาเว้าเว้ย สีแดงงามแน่เข้าไปเลย สีแดงงามแน่เข้าไปเลยก็กาเว้าเว้ยอยู่ในดงกาป่าแสนสองประข้างไปตั้งเงินแต่ทองขอให้คุณศีลนั้นท่วมใจ ขอให้คุณพระมาลัยสวมจิตขอเจ้าสุขจังพระราชมิตรขอให้เจ้าสุขจังพระราชธรรมขอให้ปัญญาเจ้าเลิศล้ำไปทั่วพระอาณาจักร ศัตรูมาที่ไหนขอให้พ่ายแพ้ จะพระอรหังสัมมาสัมพุทโธจัตโรธรรมาวะทันติอายุวโนสุขังพลังค่ะ
ครับขอบคุณป้าทองหลายๆครับ เสียดายว่านครไทยหมดรุ่นนี้แล้วคือหมดเลยไม่มีใครสืบทอดตอนนี้90ครับ ความจำยังดีมากครับเสียอย่างเดียวหูครับผม ก็พยายามจะอนุรักษ์ไว้แต่หาคนสืบทอดไม่มี
ก็ เอาไปได้เลย
ครับรุ่นหลังไม่มีครับผม
อายุเพิ่ง9 ขวบอ่ะ
คุณยายบอกอายุเพิ่ง3 ขวบครับ